สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวสวนทุกท่าน สวัสดีจากรัฐอาร์คันซอนะคะ ตอนตะวันตกเฉียง เหนือนะคะ North West อาร์คันซอนะคะ เป็นอยู่โซน หกบี นะคะอ่าวันนี้นะคะข้างนอกก็หิมะตกนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ วันนี้จะพามาชมห้องที่เก็บต้นกล้านะคะ แล้วก็ห้องที่เอาต้นไม้ใหญ่มาเก็บไว้นะคะในนี้ก็ จะมีนะคะผัก <laughs> ที่ไม่ทนหนาวทั้งหลายแหล่นะคะเอามา มาไว้ในห้องนี้หมดเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบต้นไม้แบบว่าที่โตแล้ว แล้วก็มีต้นมะกรูดนะคะ ฝั่งนี้ กับมะนาวแล้วก็มีมะลิแล้วก็ นะคะ ส่วนนะคะฝั่งนี้นะคะก็จะมีแบบพวกต้นกล้านะคะที่อยู่ภายใต้ไฟ grow light นะคะ หลายเซตอยู่ประมาณสี่เซตนะคะ เป็นใช้ไฟแบบ ที ไฟว์ นะคะ แล้วก็มี แอล อี ดี อยู่ชุดหนึ่งนะคะอ่าจะมีบางส่วนที่ยังไม่งอกนะคะ ก็จะมีแบบพวกนี้ยังไม่งอกก็จะคลุมพลาสติกเอาไว้ก่อน แล้วก็อยู่บน heat mat นะคะ แผ่นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบเมื่อวานนี้แยกไปนะคะ มีต้น ผักสลัด แล้วก็มี กะเพรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรือง แล้วก็มีดอกบานชื่นนะคะ ตรงนู้นจะเป็นดอกบานไม่รู้โรย ค่ะก็นะคะไฟนะคะระยะแขวนก็ประมาณ สาม นิ้วนะคะ ไม่ห่างมาก ถ้าห่างมากนะคะ มันก็จะยืดหาแสงนะคะ อันนี้ก็ เป็นก็อันนี้จะเห็นว่ามัน อันนี้มันห่างไปเพนก็จะเอาอะไรมารองข้างล่างนะคะ ยกระดับตรงนี้ให้มันสูงขึ้นห่างระยะประมาณตรงนี้ประมาณสักสามนิ้วนะคะ ตรงเนี้ย นะคะเพราะเพราะอะไรมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะมีผักชีฝรั่งมีมะเขือเทศแล้วก็มีตำลึงนะคะ ข้างหลังแล้วก็มีพริกนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็จะมีดอกไม้บ้างข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบบมะกรูดนะคะ มีอยู่สองถาตรงเนี้ย นะคะ ช่วงนะคะวันที่แดดออกตรงนี้มันก็ข้างล่างก็คือแดดจะส่องผ่านกระจก ได้นะคะ แล้วก็จะมีอีก อีกตัวนั้นก็จะเป็นมะกรูดเหมือนกันนะคะแล้วก็มีขวดนะคะสเปรย์นะคะทั้งมีน้ำแล้วก็มีพวก น้ำมันสะเดานะคะ มีแบบ มีล้างจานนะคะไว้ฉีดแบบไล่เพลี้ย แล้วก็จะมีแบบ อ่าอันปุ๋ยสำหรับใส่กล้วยไม้นะคะข้างบนกล้วยไม้ นี่ก็จะมี ถั่วพูนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีมะรุม แล้วก็มี พวกคะน้าแล้วก็มี ผัก ที่ชอบอากาศเย็นนะคะ จึงก็คะน้าเนี่ยเอาออกไปปรับสภาพข้างนอกได้ประมาณกับอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะแล้วมันเย็นวันนี้มากก็เลยขนทุกอย่างเข้ามาเก็บไว้ในบ้านนะคะ ตรงนี้ ในห้องนี้นะคะ เป็นส่วนที่ต่อเติมออกมาจากบ้านนะคะ แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบ เหมือนกับข้างนอกตรงนั้นนะคะ เป็น ระเบียง แล้วก็อันนี้ก็คือพ่อบ้านต่อให้ค่ะ แล้วก็ เอามาไว้สำหรับเก็บต้นไม้นะคะ แล้วก็มีนะคะ ฮีเตอร์นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือมันต่อมาข้างนอกฮีเตอร์ตัวนี้เป็นพยายามรักษาอุณหภูมิในห้องนี้นะคะให้มันเย็นเกินไป แล้วก็จะมี เทอร์โมมิเตอร์นะคะตัวนี้ ตัวนี้ หกสิบเอ็ด องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็นะคะนี่คือห้อง <laughs> นะคะมารวมกันหมดเลย ห้องเก็บต้นไม้ห้องเพาะต้นกล้านะคะแล้วก็เลยสัปดาห์หน้าไปคิดว่าอากาศก็จะอุ่นขึ้นกลางคืนก็จะประมาณ เกิน สามสิบ สามสิบห้า ขึ้นไปเพนก็จะเอาพวก พวกคะน้าพวกกระหล่ำพวกนั้นนะคะออกไปปลูกข้างนอกเพราะว่าปรับสภาพแล้วแล้วก็ถ้าหากวันไหนมันเย็นมากก็อาจจะต้องหาอะไรคลุมนะคะส่วนพวกนะคะผักหน้าร้อนนะคะรอก่อนนะคะพวกพริกพวกมะเขือเทศอะไรพวกนั้นก็คือแบบ ก็จะปลูกประมาณช่วงอ่าสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนะเพราะว่าทางนี้ก็คือกว่าจะพ้นฟรอสต์ก็ประมาณ เลยกลางเดือนเมษายนไปนะคะ ศัตรูพืชในบ้านก็ที่เจอนะคะก็จะมีเพลี้ยนะคะเห็นไหมคะเพลี้ย ใบยอดยอดอ่อนๆของมะนาวมะกรูดนี่ชอบมากนะคะ ที่ได้ผลเป็นใช้ น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำส้มสายชู นะคะแล้วก็มีบางสูตรก็ใช้ neem oil นะคะแต่ว่า neem oil ก็คือน้ำมันสะเดาถ้าฉีดเยอะนะคะใบมันก็จะมันแผลบมันก็จะ สลับกันนะคะเอาน้ำมันสะเดาบ้างผสมน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานแล้วก็บางวันก็แบบ ผสมน้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูก็จะประมาณ ครึ่งถ้วยนะคะต่อน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็น้ำยาล้างจานประมาณ หกเจ็ด หยดนะคะแล้วก็ใส่สเปรย์แล้วก็ฉีดเราแบบเพลี้ยนะคะตายไวมากนะคะแห้ง รู้สึกว่าจะตายไวกว่าน้ำมันสะเดาด้วยนะคะแล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะถ้าหากว่าต้นกล้านี้ก็คืออาจจะต้องลองปรับความเข้มข้นลงนะคะแบบไม่อยากให้เอาพวกน้ำส้มมาฉีดเอาแค่น้ำยาล้างจานนะคะ นิดหน่อยก็มันก็ฉีดได้แล้วนะคะพวกเพลี้ยอันนี้ก็คือควบคุมได้อยู่นะคะไงก็เนี่ยวันนี้มาพร้อมเสียงและภาพนะคะพามาชมนะคะโอเคค่ะแล้วก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะว่า ปีนี้จะปลูกอะไรบ้างในสวนนะคะข้างนอกสวัสดีค่ะ